ไม่ต้องมานั่งห่วง แต่ห่วงกันทุกทีไกลกันแค่บางทีแค่นี้ก็พอก็ชื่นใจ ไม่เคยผูกมัดใจกัน แค่รู้ว่าเราผูกพันมีกันก็พอ ไปก็ดูดูกันไปถึงแม้เธอจะมีใครก็ขอให้เธอ
ถามชื่อเขาถามว่าอะไรครับ อ๋ออุ้ยดีดีหมอไอ้โห ชิน ชินชินจู ชินจู
พี่นัทกำลังฝึกภาษาเกาหลีนะคะ
โอเคครับไปครับสวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ แฟนแฟนแฟนคลับทั้งกรีนและพี่นัทนะคะทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเช้านะคะ ประมาณตอนนี้น่าจะเจ็ดโมงกว่าแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเขาจะลงด้วย
เช้ามากจะแปดโมงแล้วค่ะตอนนี้พวกเราตื่นแต่เช้ามาเนี่ยก็เพื่อมาแต่งหน้าเพื่อสวยเพื่อหล่อกันนะคะ ตอนนี้กรีนกำลังรอพี่นัทแต่งหน้าทำหล่ออยู่นะคะ จะบอกว่า อากาศวันนี้หนาวมาก <laughs> อากาศวันนี้หนาวมาก หนาวจริงๆกับการแต่งตัวนะคะ
ฝนตกด้วย
ฝนตกด้วยใช่ตอนแรกพี่นัทต้องเล่นเจ็ตสกีนะไม่ต้องเล่นแล้วจ้า ขอบอกว่าวันนี้มีอะไรพิเศษมากค่ะมีทั้งเกมและแถมพี่นัทต้องแต่งชุดหล่อๆอีกต่างหากอยากให้ทุกคนช่วยติดตามด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอไปแต่งหล่อแต่งสวยกันนะคะ จะไปเก็บภาพสวยๆน่ารักมาฝากจ้า อะไรเมื่อกี้เดินมาพี่นัทเอาไข่มา แล้วพี่นัทเดินมากินเดินจากไหนอะกินดูผิดคนกินนึกว่าคนที่ตักข้าวคือพี่นัท แล้วเขาก็ไม่ยอมตอบจ้าว่าเขาคนเกาหลี
นางเลยรีบเดินเข้าไปทักอ่ะ เพราะว่าเห็นแล้วว่ากรีนต้องดูผิดแน่ๆ
ไข่กี่ฟองคะครั้งนี้
ไข่ดาวสองฟองนะคะ ก็ไข่ต้มสองฟองค่ะ
ไข่ที่ไม่รู้ว่าเป็นไข่อะไร
ปรากฏเป็นไข่ที่เขาสต็อกไว้ทำไข่ดาว
ปรากฏว่าแหะออกมาลวก
ไข่ลวก
เช็คกัน
เป็นไง
ระหว่างช่วงรอนะคะ เราก็ถ่ายรูปกันตั้งหลายรูปแต่เพราะว่าพี่นัทหล่อเวอร์ เต็มเท้าได้หนึ่งจ้า
ว้าว
ดูข้างในนะจ๊ะ
ร้อนนานแล้ว
โอเค ทำไมบ้าง